เออแอนว่าชุ หนังเรื่องนี้จะลบความเป็นเจ้าหญิงของวงการของแอนไปเลยอะ
อืม
ลบภาพนั้นไปเลยต้องแต่งตั้งคนใหม่แล้วล่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างฉีกอะฉีกอะอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่เคยได้ยินแอนพูด ไม่เคยเห็นแอนทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำ
หมายความว่าพี่แอนจะสละตำแหน่งเจ้าหญิงวงการบันเทิงแล้ว
แอนจะมอบให้ยาย่าแล้ว
อันนึกว่าจะจัดประกวดใหม่
ไม่ประกวดเลยส่งให้คนนี้ต่อเลยค่ะ
ทำไมพี่แอนถึงคิดอย่างนั้นนะครับผม
อ๋อไม่ค่ะแอนแอนแค่แค่รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่แบบฉีกกรอบเดิมๆของเราอะแล้วก็ มันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต่อให้มันจะไม่ได้มีเส้นเรื่องที่แบบโอ้โหจะต้องมีแบบปมอะไรเยอะแยะแต่มันเป็นละครที่ให้ความสุขนี่คือคุณค่าอย่างหนึ่งของการให้คนดูนะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราแบบสนุกอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บวกกับบทแบบนี้แอนเชื่อว่าในวัยคนสี่สิบกว่าอย่างแอนคงไม่มีโอกาสได้ทำอ่ะมันเป็นโอกาสที่แอนควรจะต้องคว้าไว้ก่อนที่มันจะไม่มีพื้นที่ให้เราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะลองดูแล้วที่สำคัญก็คือว่าแอนโชคดีที่ว่าแอนเกิดมาในยุคที่ gen เก่ายังอยู่และ gen ใหม่ก็เข้ามาอย่างรวดเร็วมาเลยเกิด combination แบบเขาเรียกเกิดส่วนผสมที่ลงตัวคือ วัยอย่างเราสามารถไปอยู่กับรุ่นน้องได้แล้วก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ไม่ได้ว่าต้องยัดเยียดอะไรที่มันแบบ sweet มากแต่มันแบบมันสนุกด้วยเส้นเรื่องของมันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้ผสมผสานไปด้วยกันได้
ค่ะใช่ก็คือความ เนี่ยแหละความต้องการของเด็กผู้ชายคนหนึ่งอ่ะกับความมีของมากมายของผู้หญิงที่แก่วิชาคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นส่วนผสมอีกคนหนึ่งต้องการอีกคนหนึ่งก็อยากจะถ่ายทอดมันเลยมาเจอกัน มันก็เหมือนคนในปัจจุบันเนี้ยที่มีความรู้สึกว่าคนที่คนที่โตกว่าเขาก็อาจจะมีเหมือนมีอะไรมากกว่าเราสามารถโลกของเราสองใบสามารถมามาตกลงกันได้อะแอนรู้สึกหนังเรื่องนี้มันมีความน่ารักอะไรตรงนี้แล้วตัวละครแต่ละตัวคือซื่อๆหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนแอนแต่ละคนน่ะไม่ใช่คนธรรมดา casting ที่ที่ cast มานะเดี๋ยวเขาคงเปิดตัว คนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เรามี request ด้วยไหมครับว่าคนที่เป็นแก๊งเพื่อนเรา
ก็ <laughs> อยากเล่นกับนักคอมไงเสียดายนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะว่าพอบ้านนี้เขาก็จะมีนักคอมเป็นตัวละครหลักของเขาเราก็อุ๊ยถ้าเราได้เล่นค่ายนี้เราคงจะได้เจอนักคอมแต่เราไม่ได้เจออะไรเงี้ยก็มีเสียดายนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะค่ะแอนก็เชื่อเอาเองนะแอนคงไม่ได้คุยกับเขาหรอกว่าถ้าเกิดว่านักคอมยังอยู่เราคงได้เล่นกันอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
จริงๆพี่แอนรู้สึกไงถ้าหนังมัน on air ไปแล้วคนที่คาดหวังความเป็นแอน ทองประสมอย่างเงี้ย
แอนว่าแอนโชคดีว่าคนตอนนี้ค่อนข้างเปิดใจนะทุกคนจะไม่มีกรอบอะไรที่แบบเราเคยสำเร็จหรือเคยอยากเห็นเราในอีกมุมมองหนึ่งพอมาวันนี้เราไปทำอะไรที่ตีลังกาอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเขาจะแบบอุ้ยรับไม่ได้เธอมีสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอแอนว่าเขาเข้าใจในความเป็นมนุษย์มากขึ้นเราไม่ได้อยู่ในโลกของความฝันอีกแล้วอะในยุคแอนอาจจะเป็นแบบทุกอย่างมันจะเป็นโลกของความสวยงามมันจะเรียกว่าไม่ได้ปลอมหรอกมันเรียกว่า
ในนวนิยาย
ถูกพูด เออเหมือนถูกพูดแค่ด้านเดียวที่สวยงามแต่ว่าในโลกนี้มันจะมีความจริงๆแล้วก็กลมๆกว่าให้เราได้เห็นในหลายๆมุมมันก็เลยกลายเป็นว่า คนค่อนข้างเปิดใจกับคนวัยอย่างแอนที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรประหลาดๆได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า พี่แอนค่ะอย่างอย่างคำว่าแบบการสละตำแหน่งเจ้าหญิงอะไรเงี้ยหลายหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนทำยากนะพี่แอนแต่พี่แอนรู้สึกว่าพี่แอนแบบเฮ้ยฉันสามารถวางมันลงได้อย่างเงี้ยค่ะพี่แอนใช่
คือพี่แอนทำไงพี่แอนไม่ยึดติดกับสิ่งที่คนรู้สึกว่ายัดเยียดให้เรา
ค่ะ
คือมันมันไม่มีอะไรที่มันถาวรอยู่แล้วอะเราอยู่มาแบบโหยกี่สามสิบปีแล้วอะเราเห็นทุกทุกวงเวียนของมันแล้วอะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าวันหนึ่งเขาจะบอกเอ้ยพี่แอนพี่แอนนึกสนุกอยากไปให้อีกคนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเด็กคนนั้นน่ะเป็นเด็กที่สามารถเป็นไอดอลในด้านที่ดีของใครได้คุณให้เขาไปเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาแบบคือไม่มีปัญหาเราเองเราแบบเรารู้สึกว่า ทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันเป็นอะไรก็ได้อะเราไม่ได้หมายความว่าพอมันไม่มีแล้วเราจะหมดคุณค่าในตัวเองก็ไม่ใช่เราก็ยังใช้ชีวิตของเราไป
อืม อ่า
อย่างตำแหน่งที่พี่แอนยกให้ทำไมพี่แอนถึงเลือกให้เป็นน้องยาย่าคะพี่แอน
อ๋อ
เออ
ไม่ก็คือแบบยาย่าน่ารักไง
อ่
อ่า
แล้วว่ายาล่ายาย่าเขาแบบจิตใจดีแล้วเขาก็ทำแต่สิ่งดีๆแล้วเขาก็ตั้งใจทำงานอันนี้เราตัดสินส่วนตัวนะ
า อ่า
เพราะว่าเจอเขาบ่อยก็เลยเห็นเขาในในทุกด้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนคิดว่าเขาจะรับมงกุฎเราไหวไหมคะ
จริงๆมันก็มีหลายคนที่เหมาะนะแต่แอนแค่ไม่ได้ไปใกล้ชิดกับเด็กๆเหล่านั้นไงแต่ย่าแอนเจอบ่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะย่าไม่กล้ารับหรอกแอนก็พูดไปงั้นแหละ
แต่พี่แอนรู้สึกไงว่าหลายคนก็ยังยกให้เราเป็นเจ้าหญิงอยู่
เจ้าหญิงเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
แม้เราจะส่งมอบแต่ทำไมกับมงไปแล้ว
เออเออ คนอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้รู้สึกตามพี่แอนด้วยว่าเออถูกมอบให้คนอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มอบให้แต่แอนก็ยังเป็นตำนานในปีนั้นอยู่ไง
อ่า
ก็ไม่ได้หายไปไหน
อ่า
เหมือนนางงามอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ยังมีตำแหน่งของเราเป็น record เอาไว้อะไรเงี้ย
ถ้าสมมติว่าไม่
คนใหม่ก็ทำหน้าที่ไป
ถ้าสมมติว่าไม่อยู่เป็นแบบเจ้าหญิงในวงการบันเทิงเนี่ยพี่แอนอยากจะเป็นเจ้าหญิงในวงการอะไรอีกคะถ้าสมมติออกออกจากอันนี้แล้วอะค่ะพี่
วงการผู้จัด
อ่า
อ่
ก็อยากเป็นผู้จัดอยากเป็นที่ยอมรับในอีกอาชีพหนึ่งไม่ต้องเป็นเจ้าหญิงก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่า
แต่ทุกแต่ทุกวันนี้อาชีพผู้จัดพี่แอนก็เป็นที่ยอมรับมากแล้วนะว่า
เป็นแบบ อะไรก็ได้
success ในหลาย ๆ เรื่องแล้ว
มันก็ไม่เสมอไปอ่ะแอนก็รู้สึกแค่ว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะหมายถึงว่าบางทีมันก็ต้องมีช่วงที่เราแบบเซบ้างเอ้ยเรื่องนี้ได้เรื่องนี้ประมาณนึงเรื่องนี้ดีเชียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ทำธุรกิจมันยากอ่ะ
แต่ทุกคนมองว่าละครค่ายพี่แอนนี่เป็นละครยกระดับคุณภาพละครไทยเลยนะ
ดีใจเพราะว่าแอนตั้งใจมาก
เออ
คือหมายความว่าแอนตั้งใจจะทำมันอะไรเงี้ยพอเวลาแอนทำเราก็เป้าหมายเราไม่มีอะไรเลยว่าขอให้คนดูมีความสุขแค่นั้นเลย อะไรเงี้ยกับขอกำไรบ้างแค่นั้นเองอะไรเงี้ยค่ะ
พี่แอนพูดเหมือน แต่พี่แอนพูดเหมือนว่าเหมือนอยากจะหันไปโฟกัส
ก็แค่นั้น
เป็นวงการ
เบื้องหลังมากขึ้น
ไม่อะค่ะแอนแอนเป็นเด็กที่เกิดมาอยู่ตรงนี้แล้วอะเพราะฉะนั้นแอนก็คงยึดอาชีพนักแสดงที่เล่นไปตามวัยของตัวเองที่เหมาะสมไปอีกเส้นหนึ่งส่วนอีกเส้นหนึ่งก็แอนก็สามารถเป็นผู้จัดของแอนไปด้วยได้เหมือนเด็กทุกวันนี้เขาสามารถมีอาชีพได้หลากหลายมากคนเรามันเก่งด้านเดียวไม่ได้แล้วในความรู้สึกแอนตอนนี้นะเราต้องมีความสามารถด้านอื่นๆเอาไว้พลิกตัวในสถานการณ์ที่บางทีด้านนี้มันเริ่มวิกฤตเราก็จะได้ปรับตัวไปไปอยู่อีกด้านหนึ่งแค่นั้นเลย
แต่เหมือนทางช่องทางช่องก็ไม่ค่อยยอมว่าถ้ากำกับสองเรื่องก็ต้องกลับมาเล่นหนึ่งเรื่อง เป็นข้อตกลงตั้งแต่ว่าพี่แอนจะเป็นผู้จัด
เอา คือเอาจริงๆเล่นได้แบบเล่นได้แบบเต็มที่ก็ได้ปีสองปีรีบๆใช้งานแอนเถอะอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะพี่แอน
แล้วพี่แอน ทำไมคิดอย่างนั้นว่าปีสองปี
เออทำไม
ไม่คืออย่างอาเล่นคู่กับเจมส์จีนี่แอนโหนมากเลยนะคือหมายความว่าแอนต้องไปนวดหน้าทุกอาทิตย์เลยอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกันแอนกลับมาเล่นกับกัฟนี่แอนต้องนวดหน้าอาทิตย์ละสามวันอ่ะ
เออ
ออกกำลังกายนอนเร็วกินผักกินอะไรที่มัน
เนี่ย เออ
healthy เพื่อให้เรายังดูแบบกระฉับกระเฉงอะไรเงี้ย
อ่า
มันโหนเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นน่ะแอนก็เลยมองว่าถ้าจะเอาเล่นกับเด็กแบบเนี้ยอีกสองให้อีกสองสามปีรีบๆใช้แอนให้ให้เต็มที่เหอะแล้วพอหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ไปเป็นหมามีแล้ว
อันนี้มันเป็นโจทย์อันนี้มัน
ไม่
อะไรเงี้ย
เป็นโจทย์ในชีวิตไหมเพราะว่าตอนเจมส์จิก็ว่าเด็กแล้วมากับนี่ก็ว่าเพิ่งรับปริญญาไปอีก
เด็กกว่า ค่ะ
รับปริญญาหนักกว่าอีกอ่ะอันนี้เด็กกว่าอีกอ่ะนั่นเขาจะแตะสามสิบแล้วไง
เออ
ค่ะ
เรามีความกดดันหรือมีความซีเรียสหรือเครียดมั้ยครับ
แรกๆอ่ะตอนกับเจมอ่ะมีมีกดดันแต่พอมากับกัฟนี่แอนแบบเหมือนมีลูกคนที่สองอ่ะความหมายคือมันมันเบาสบายมากเรารู้สึกว่าถ้าเราเชื่อมันกับบทอ่ะบทจะพาเราไปเองโดยไม่ต้องมาสนใจเรื่องตรงนี้เลย
อ่า อ่า แต่ละคนคิดแต่ละคนรู้สึกว่าแบบความที่พี่แอนเล่นกับเด็กอยู่นะคะมันกลายเป็นไอดอลของภาพของผู้หญิงยุคใหม่
ของสาววัยหลักสี่
เออใช่
แต่ของสาวๆวัยหลักสี่ว่าแบบเอ้ยอยากมีแบบนี้พี่แอนใช่
ว่ามันไม่ได้ต่างกันมากว่ามันก็เดินด้วยกันได้ว่ะ
ใช
ใช่ว่าสาวหลักสี่ก็มีความหวังไงนั่นคือเป้าหมายของแอนอะไรอย่างเงี้ยว่าเรายังสามารถที่จะมีรักกับเด็กอย่างนี้ได้นะอะไร
่ ค่ะ อ่
แล้วเล่นกับ
อย่างเงี้ย
า
เด็กแล้วมันทำให้พี่แอนเด็กลงมะ
เออ อ่า
บางอย่างคือมันเหมือนแบบเราแลกเปลี่ยนการพูดคุยกันแล้วเราก็ได้ความมุมมองบางอย่างความหมายคือมุมมองนะแต่ไม่ได้ทำให้เราหน้าเด็กลงหรอกแต่ว่าคือทำให้เราแบบ เออเข้าใจ channel เขามากขึ้นอ่ะแล้วแอนทุกวันนี้แอนทำงานเป็นผู้จัดแอนก็ต้องเอา cast เด็กลงไปเรื่อยๆอ่ะแอนก็ต้องรู้จักเด็กลงไปเรื่อยๆก็จะได้เข้าใจเขาว่าเขาต้องการอะไรมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นเป็นข้อดีที่แอนได้ทำงานกับเด็กๆแบบเนี้ยเขาก็จะได้เป็นคนเปิดโลกให้เราได้ไปทำงานตัวเองได้ได้กว้างขวางขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
รู้สึกไงที่เราแบบจุดประกายความฝันให้สาววัยหลักสี่แบบเราอย่างเงี้ยครับพี่แอน
มีมีไฟในหัวใจพี่แอน
บางคู่บางคนเขายังไม่มีแฟนหรืออะไรเงี้ยก็แค่จุดประกายเขา
ใช่
มันดีนะ
เออ
เออแบบมันเป็นความภูมิใจอะไรเงี้ยแอนว่าทุกคนมันต้องมีความกล้าหาญที่จะรู้สึกอะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ไปผิดกติกาอะไรนะ
อืม
มันควรจะรู้สึกได้กับทุกคนทุก ทุกอย่างมันมันรักมันเกิดได้กับทุกชั้นทุกช่องทางอะในความรู้สึก
มีคนมาปรึกษาเยอะไหมคะพี่แอน
แต่
ไม่ค่อยมีหรอกแต่แค่ว่าเออพวกผู้หญิงอายุสี่สิบจะบอกอุ้ยชอบจังเลยชอบดูเรื่องละครเรื่องนี้
อ่า
ทำให้รู้สึกกล้าที่จะไปรู้สึกอย่างกับคนอื่นอะไรเงี้ยกล้ามองเด็กมากขึ้นอะไรเงี้ยบางคนที่หมดโอกาสที่จะแบบแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยช่วงชีวิตหนึ่งของตัวเองก็อยากจะไปรู้จักเด็กสักปีสองปีแล้วก็ bye bye จากกันไป
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมุมมองนั้นเกิดขึ้นบ้างจากที่ได้ยินนะคะ
แต่คนที่ไม่ชอบอยู่คนเดียวคือคุณเอ เพราะว่าเรา
เออ
นางแซวเล่น
เปลี่ยนเด็กบ่อยมากจากอาเจมจิมาวินแล้วก็มากัฟ
เออ
โอ้แอนอยู่กับเด็กเยอะมาก
คุณเอก็เลยบอกว่าทำไมเปลี่ยนเด็ก
เออ
สามเดือนเปลี่ยนทีอย่างนี้
นางก็จะชอบแซวแล้วแอนก็ชอบไปวิ่งกับเด็กๆด้วยไง
เออ
เออ
เพราะคุณเอไม่ตื่นเช้าแอนก็ต้องไปวิ่งกับเด็กไง
ขอตัดต่อไง
เออ
เอ
เขาอยู่ในห้องตัด
อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่า พวกนี้เขาเป็นพวกแบบตื่นเช้ากันอะเราก็ไป ตอนนี้กำลังลากโอมาอยู่
อ่า
โอยังอิดออดอยู่
อ่า
โอ้จะมีซิกแพคเหรอ
มาริโอ อยากมากอยากให้โอมีซิกแพค
อ่าเออ
ทำได้ไหมสำหรับ challenge ของโอ้อะ
อูยากอ่ะเขาเล่นแบบสเก็ตบอร์ดใช่ป่ะเขาไม่ใช่สายวิ่งอ่ะแต่เราก็แบบเราเห็นทุกคนออกกำลังเรามีความสุขตามอ่ะแอนว่ามันสนุกดีอะไรเงี้ย
เราจะไปสเก็ตบอร์ดกับเขาไหม
ไม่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 แอนก็ไปสายวิ่งของแอนเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ย
พี่เคนก็ไม่ชวนเหรอคะพี่เคน
ชวนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอกันเนี่ยเดี๋ยวจะนัดกัน
ไปสเก็ตบอร์ด
เออไม่ไม่วิ่งค่ะเขาต้องมาในโลกของแอน
พี่แอนจะไม่ไปโลกของใครเลย
แอนจะไม่เป็นโลกของเคนแค่นั้นเอง คือของสเก็ตบอร์ดแอนแบบพออายุเยอะแล้วมันไม่ควรอยู่ในที่ที่มีล้อ เรื่องออกมาคือ
อารมณ์อะไรมันลำบากนะพี่แอนเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้มันทรงตัวไม่ได้เราไม่เสี่ยงกว่ามันจะหายมันนานกว่าเด็กๆเพราะฉะนั้นแอนเลยบอกอะไรที่อยู่บนล้อแอนไม่เล่นแค่นั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แอน
ครับ
insert ค่ะ insert ค่ะแม่
แค่จะเพิ่งไปค่ะทุกคน